สวัสดีครับ นี่คือ Insight News เล่าข่าวการเมือง ส่องสนามพิษณุโลก จุติสวมเสื้อพรรคลุงตู่ สู้กระแสอุ๊งอิ๊ง แต่ที่น่าแปลกใจเสี่ยไก่จับมือหิมาลัย จัดทัพภาคเหนือปะทะสมศักดิ์เทพสุทิน ขุนพลค่ายดูไบ ในที่สุดจุติไกรฤกษ์รัฐมนตรีพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ และสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ได้ยื่นหนังสือลาออกต่อนายทะเบียนพรรคการเมืองแล้ว ตั้งแต่วันที่ 7 มีนาคม 2566 และได้สมัครเป็นสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติ ในวันเดียวกันกับที่ลาออกด้วย นายจุติไกรฤกษ์อดีตเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์ถือว่าเป็นขุนพลภาคเหนือมานานกว่า 20 ปี แต่ด้วยความผูกพันกับนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติ จึงตัดสินใจอำลาพรรคเดิมมาสร้างฝันกับพลเอกประยุทธ์ ทีมยุทธศาสตร์พรรครวมไทยสร้างชาติภาคเหนือ จึงประกอบด้วยเสี่ยไก่ จุติไกรฤกษ์แม่เลี้ยงติ๊กสิริวัลปราศจากศัตรูและหิมาลัยผิวพันธ์ เฉพาะสนามพิษณุโลกกลายเป็นสนามการต่อสู้ของสองขั้ว สองขั้วชัดเจนคือขั้วประชาธิปไตยพรรคเพื่อไทยโดยการนำของอุ๊งอิ๊ง นางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย และพรรคก้าวไกล กับอีกขั้วหนึ่งที่มีพรรครวมไทยสร้างชาติ ปักธงอนุรักษ์นิยมชัดเจน พรรคเพื่อไทยยุคอุ๊งอิ๊งให้ความสำคัญกับพื้นที่ภาคเหนือตอนล่าง จึงมอบให้ นายสมศักดิ์เทพสุทินเข้ามาดูแลร่วมกับกฤษณาศรีหลักษณ์อดีตสสอุตรดิตถ์ก่อนการเปิดตัวกับพรรคเพื่อไทยในวันที่ 17 มีนาคม 2566 ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต สมศักดิ์เทพสุทิน สวมหัวโขนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม เดินสายภาคเหนือตอนล่างในโครงการสร้างการรับรู้และการมีส่วนร่วมของภาคประชาชน ในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดระหว่างวันที่ 13-15 มีนาคม 2566 การออนทัวร์ของสมศักดิ์ได้มีว่าที่ผู้สมัครสสพรรคเพื่อไทย กำแพงเพชร ตาก พิษณุโลก เพชรบูรณ์ พิจิตร และนครสวรรค์มาต้อนรับสมศักดิ์เทพสุทินอย่างอบอุ่น สำหรับสนามพิษณุโลกพรรคเพื่อไทย ได้วางตัวผู้สมัครสสพิษณุโลกครบทั้ง 5 เขตคือ เขต 1 ณชรัตน์ ชามพูนนท์ลูกสาวเปรมฤดีชามพูนนท์นายกเทศมนตรีนครพิษณุโลก เขต 2 นพพลเหลืองทองนารา สสพิษณุโลก เขต 3 พิมพิชาชัยสุภกิจเจริญ เขต 4 จเด็ดจันทรา และเขต 5 ทวินโรจน์สุนทรกิจ สมัยที่แล้วสมศักดิ์ดูแลเมืองสองแควให้พรรคพลังประชารัฐได้สส2คน แต่สมัยหน้าเขาเป็นแม่ทัพเพื่อไทยคงคาดหวังที่จะได้สสมากกว่าเดิม ตระกูลไกรเลิศผูกขาเก้าอี้สสมานานกว่า 40 ปี จากรุ่นพ่อโกศลไกรเลิศจนถึงรุ่นลูกจุติไกรเลิศอยู่มาหลายพรรคแต่วันนี้เสี่ยไก่เปลี่ยนสีเสื้อตัวใหม่อีกหน การเลือกตั้งสมัยที่แล้วจุติลงสมัครสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ และมอบให้พงษ์มนูญทองหนักมือขวาลงสมัครสสพิษณุโลกเขต 3 อำเภอวังทอง อำเภอเนินมะปราง ผลปรากฏว่าพงษ์มนูญพ่ายคนหน้าใหม่ อนุชาน้อยวงพรรคพลังประชารัฐไปแค่200คะแนน ซึ่งปัจจุบันอนุชาย้ายมาสังกัดพรรคภูมิใจไทยแล้ว เมื่อจุติย้ายจากประชาธิปัตย์มาสังกัดพรรครวมไทยสร้างชาติ พงษ์มนูญทองหนักรองนายกอบจ.พิษณุโลก ก็ต้องย้ายตามเสี่ยไก่มาอยู่พรรคใหม่เช่นกัน อย่างไรก็ตามกรณีสนามพิษณุโลกเสี่ยไก่คงต้องเคลียร์กับหิมาลัยผิวพันธ์เนื่องจากก่อนหน้านี้หิมาลัยจับมือกับธวัชชัยกันณพันธ์อดีตนายกอบจ.พิษณุโลกและนฤภพลิมปพันธ์ประธานสภาอบจ.พิษณุโลกเปิดตัวผู้สมัครสสเมืองสองแควไปในช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เบื้องต้นพรรครวมไทยสร้างชาติวางตัวผู้สมัครสสพิษณุโลกดังนี้ เขต 1 ธนินกิตติจารุลักษณ์ เขต 2 จ่าเจี๊ยบ พัฒนปกรณ์ ดอนตุ้มไผ่ เขต 3 วิเชียรภักดี สอบจ.พิษณุโลก เขตอำเภอวังทอง และเขต 5 ชนะชนอ่อนอ้าย ลูกชายมนัสอ่อนอ้าย สสพิษณุโลก ถ้าจะมีการปรับเปลี่ยนก็คือเขต 3 อำเภอวังทอง ที่มั่นของตระกูลไกรเลิศ พรรครวมไทยสร้างชาติคงยกให้เสี่ยไก่รับผิดชอบ และเป็นพื้นที่เป้าหมายหวังได้หนึ่งที่นั่ง ขอขอบคุณข้อมูลจากคมชัดลึก อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ